สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูเบื้องหลังนะครับ ในการถ่ายทำคลิปของผมนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์อันที่หนึ่งเลยนะครับที่ต้องมีนะครับก็คือในเรื่องของโทรศัพท์นะครับ นะโทรศัพท์แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าขาตั้งกล้อง การที่โทรศัพท์นะครับอยู่บนขาตั้งกล้องเนี่ยมันจะทำให้โทรศัพท์เนี่ย มีความมั่นคง แล้วอีกอย่างนะครับเรื่องของไฟนะครับเราต้องมีนะฮะ เพราะว่าเวลานะครับมันจะทำให้เราเนี่ยหน้าสว่างนะครับ แล้วก็ฉากหลังสว่างเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยดูดีนะครับ แล้วก็เวลาเรา เซตเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับก็หมายความว่าเวลาเราพูดกับกล้องนะครับ เวลาพูดกับกล้องเนี่ย นะครับสำคัญนะครับก็คือสายตาของเราเนี่ยจะต้อง ดูไปที่รูตรงนี้มันจะมีรูเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะครับ การที่เราดูรูเล็กๆเนี่ยหมายถึงว่า รูเล็ก ๆ ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวโฟกัสนะครับ จะทำให้เราเหมือนเราจ้องตาครับกับคู่สนทนานะครับ เหมือนเราคุยกับ นะฮะเหมือนเราคุยกับคนนะครับ เป็นการจ้องตากัน เวลาเราสื่อสารด้วยสายตาเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีความ มันมีสัมผัสอยู่นะครับจากนั้นนะครับจากเมื่อผมเซตกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมสคริปต์นะฮะอันนี้เราก็จะมีสคริปต์นะแต่ในแต่ละ การสคริปต์ก็จะประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือในเรื่องของพาดหัว นะครับ ในการที่เราจะทำคอนเทนต์นะครับให้มีผู้ติดตามหรือเกิดการแชร์เนี่ยนะครับเราเหมือนหนังสือพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นการพาดหัวเนี่ยจะสำคัญมากนะฮะ เราจะต้องใช้คำที่ พาดไปแล้วน่าสนใจนะครับ อย่างเช่น 4 เทคนิค 4 เคล็ดลับแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้บ่อยๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาพาดหัวนะครับในเรื่องของเหล็กนะครับ 4 จุดสำคัญตรวจสอบเหล็กเบื้องต้นจากฉลากเหล็กแบบนี้นะครับ ก็จะมี 4 ข้อด้วยกันนี่คือพาดหัว แล้วก็ ข้อที่ 1 2 3 4 แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็จะมีคำว่า เป็นกิมมิคของเรานะครับ เพื่อทำให้ลูกเพจ หรือคนที่ติดตามเราช่วยทำอะไรบางอย่างนะครับ อย่างของผมเนี่ย ใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ พิมพ์ว่ามีประโยชน์ให้หน่อยนี่นะครับเพราะฉะนั้นการที่คนช่วยกันพิมพ์เนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของการตลาดออนไลน์นะหมายความว่า Facebook ก็จะบอกว่าโอ้โหเนี่ยคอนเทนต์นี้น่าสนใจมากเลยโอ้มีคนพิมพ์และมีคนแชร์เยอะแยะมากเลยมันจะทำให้ Facebook เนี่ย ช่วยให้ผลักดันคลิปของเราเนี่ยไวรัลขึ้น แล้วก็จะเข้าถึงคนได้มากขึ้น ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ